พาลูกเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนที่หาดสวนหินวาริชภูมิ
ไปค่ะ
30 บาทจ้า
พวกอย่าง30 บาทด้วยจ้าท่านผู้ชมค่ะ ร้านป้าใหม่ร่มนี้นะคะ ในราคา 50 บาท ทำแบบสนุกมากเลยลูก สนุกจังเลยค่ะ
มาเที่ยวเด้อสนุกสนานเถอะเด้อ
อยู่ใส่นะจ้า
หาดสวนหินวาริชภูมิห่างจากตัวเมืองสกลนครประมาณ 61 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนิด ๆ ก็ถึงละค่ะ
แล้วค่ะ หาดสวนหินหินวาริชภูมิ ตอนนี้นะคะ4 โมงเย็นแล้วแต่อากาศยังร้อนอยู่เลยนะคะท่านผู้ชม ไปกันค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลงไปที่หาดกันนะคะ โอ้ยหอมปลาแดกเลยจ้า หอมปลาร้ามาแต่ไกลเลย นี่ค่ะข้างหน้าท่านผู้ชมค่ะ คือ ร้านที่เราจะลงไปเล่นกันนะคะ อย่าลืมสั่งอาหารที่นี่นะคะท่านผู้ชม เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปถามก็ได้เราเอาร่ม มันต้องเช่าร่มใช่ไหม
ชูชีพ30
ชูชีพกับ30 บาท คือการจ่าเสื้อ
เสื้อ20 บาทจ้า
เสื้อ20 บาทแล้วก็แพร่นั่นเลยจ้ะปะ
แค่ใหญ่100จ้า
ให้ใหญ่100มือนี้นะคะเขาสิมาเซาอันนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมเขาสิมาเซาขนมก่อน แล้วก็เสื้อเสื้อนี่มันบอจ้าปะ
จ้า
เสื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเอ้ย แต่ว่าพ่อเขาอยากได้ไอ้นี่เอาเก้าอี้ ไม่เอาแล้วไม่เอาเสือแล้วเอาเก้าอี้จ้าเก้าอี้สามโต สามโตจ้า โอเคค่ะ
30 บาทจ้า
เก้าอี้30 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมาได้จากสงกรานต์มาเที่ยวนี่เด้อ ขอบคุณครับด้วยนะลูก ขอบคุณค่ะ เด็กๆขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณครับขอบคุณค่ะก่อนค่ะ ไปกันเลย ค่อยๆเดินไป ไม่ต้องลึกนะคะลูก เอาเลยค่ะจัดการ
ไม่
เป็นไงคะ
แม่ไม่นี่แม่ไม่นี่กันแม่ไม่นี่กันเพราะเอาน้องวีใส่เป๋ากัน เพราะว่ามันต้องใช้ลูก
เอาไปสิไปไป อย่าไปไกลลูก ลุกไม่ได้เหรอ เอาลุกลุกลุก ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคว่ำ
ไอ้ไม้ แม่เนี่ยไม้อยู่ไหนเราขอนั้นหน่อย
เอามาเลยค่ะเดิน ถ้าจะมาเช่า Banana Boat นะคะ เข้ามาเช่าที่นี่ได้ค่ะ เขาก็จะมีราคาบอกให้เลยนะคะ ว่า ชั่วโมงละเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มีคายักเด็กด้วยนะคะ น่ารักเชียว นี่สำหรับให้ ได้เล่นกันนะคะ นี่ไงคะเขากำลังจะลงไปแล้ว
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชม เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะสำหรับครอบครัวไหนนะ ที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จะพาลูกๆมาเล่นน้ำคลายร้อน พักผ่อนหย่อนใจมาที่นี่ได้ค่ะ หาดสวนหินวาริชภูมินะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ